สวัสดีค่ะ โอเค มาเรามาทำต้มจืดมะระยัดไส้นะคะ อันนี้เราก็ต้มน้ำร้อนก่อนเนาะ รากผักชีอยู่ไหนรากผักชี เมื่อเช้าไม่ซื้ออยู่นะรากผักชี วันโดรมสวัสดีครับ ชื่อนี้คุ้นๆนะ ชื่อนี้คุ้นๆนะ ช่องไหนคะ เดี๋ยวนะ เรามาเตรียมทำเครื่องมะระก่อนนะคะ เครื่องเอาเตรียมทำหมูก่อนนะคะ ทำหมูยัดไส้ก่อน เออ สับกระมังอะ กระเทียมก่อน ขอบคุณสิบสองล้านดวงใจนะคะพริกไทยลงไปนะคะ พริกไทยลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย นะคะ นิดนึง เดี๋ยวเราก็จะใส่ไอ้นั่นเนี่ย โอเคต้องใส่น้ำตาลนะ ไม่ชอบ หมูสับนะคะ หมูสับแล้วก็แบ่งเอา มาละกี่ชิ้น หกเจ็ดแปดชิ้น แปดชิ้น แค่นี้พอ คิดว่า ไม่พอก็ผ่าครึ่งลงเลย <laughs> นะคะ เขาจะใช้มือแหละไม่มีถุงมือลืมซื้อถุงมือ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด <laughs> กลัวไม่พอ อันนี้อีกนิดนึง แม่ก็กินทีละสามชิ้นนะคะบอด ถุงก๊อบแก๊บก็ไงอ๋อ ก็จะใช้ถุงแก๊บแก๊บมันนะคะ แม่เขากินทีละสามชิ้นนะ วันก่อนนะให้สามสามชิ้นหมด ลูกเลี้ยงไม่ไหวนะแม่ <laughs> ลูกเลี้ยงไม่ไหวนะคะแม่ ใช้ถุงก๊อบแก๊บนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถุงใหม่อยู่นะ เส้นลงนะคะเส้นใส่ลงไป เส้นที่เราตัดไปนั่นแหละ ค่ะ แล้วก็นวดนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่เส้นเยอะ ใส่ครึ่งห่อ <laughs> ไม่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  <laughs> ทำพอดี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 มั้ง ทำอะไรได้ แค่นี้ก็กินไม่เหลืออยู่แล้ว แค่นี้เขาก็กินไม่เหลืออยู่แล้ว คุณตั๊กบ้านเกิดสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจนันเองนะคะ อันนี้เป็นมะระนะคะเดี๋ยวเราขึ้นจากน้ำนะคะ โอ้ขอถอดถุงมือดีกว่า มะระนี่แช่น้ำเกลือนะคะล้างน้ำเกลือแล้วรับรองไม่ขมนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแก๊สเลยนะ น้ำเดือดก่อน ไม่ขมนะคะ ขอบคุณนะคะ อะไรก็ไม่เท่ามือเราหรอก แล้วก็ยัดไส้นะคะ ไม่พอก็ไม่ว่ากันเด้อ ทำครั้งก่อนในเหลือไหม ไม่ต้องใส่หมูเยอะนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะอะไรหรือเปล่า ใส่เยอะก็กินเยอะ <laughs> ใส่เยอะก็กินเยอะ นะคะ จ้า <laughs> อันนี้คง คงไม่ได้ใส่นะคะ ก็คง เอามือดีกว่า <laughs> ไอ้นั่นน่ะ ทำไม่ให้คนแก่ค่ะ นะคะก็มาใส่นะ มือเรานี่แหละสะอาดดีที่สุดในโลกแล้ว คุณถีสวัสดีพี่ติ๊กนะคะ รวยไม่เลิกใกล้จะจบหรือยังรวยไม่เลิก <laughs> ได้พันชั่วโมงหรือยังรวยไม่เลิก อะไรคะบอส เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปพิมพ์อะไรมา ไม่มีเสียงเหรอ พิมพ์ใหม่เลย โอ้ นึกว่าสุไม่มีเสียงเพราะว่าได้เสียบสายไอ้นั่นน่ะ กลัวเอาสายออกแล้วไม่มีเสียงไง ตกใจหมด นะคะ สงสัยจะไม่พอซะแล้ว ครั้งก่อนทำเหลือ ครั้งนี้คงไม่พอ อีกสามอันไม่พอเดี๋ยวคลุกใหม่ก็ได้ หมูเรามี เส้นเรามี ค่ะ อีกอันหนึ่ง ใส่ คลุกเอาแป๊บเดียว อันเดียวนะ โอเค ให้เหลือทำน้ำซุปก็ได้เนาะ อ้าว เดี๋ยวนะคะบอสน้ำทำไมเป็นสีนี่ ขุ่นมาจากไหน ต้มน้ำร้อนนะคะ โชว์ อากาศเริ่มเย็นแล้วกินมะระยัดไส้นะกินต้มจืดนะ อร่อยดีลมนะคะลม ลมมา เหมือนคล้ายฝนจะตกแต่ไม่ตกอ่ะ คล้ายฝนจะตกแต่ไม่ตกนะคะ เดี๋ยวกูก็ข้าวเดียว โอเค งานกาชาดคนเยอะเยอะบอด เดินลอยเอา อยากกินขนมจีน ก็ ไอ้นั่นเอา ยังเหลืออยู่นะคะยังเหลืออยู่เอาไว้ใส่ มุดเข้าไป <laughs> มุดเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูหม้อนะคะทีนี้ เรามาดูหม้อนะคะ แล้วก็ได้มะระยัดไส้นะคะ ทำง่ายๆนะคะ สไตล์สุภรักษ์นะคะ ทำง่ายๆสไตล์สุภรักษ์นะคะ ไม่ทำยากนะคะ อู้เยอะมากงานใหญ่นะคะ ไม่ใช่งานเล็กงานใหญ่ไง ของกินก็เยอะ เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดู ขนาดเดินไปอู้ยังเหนื่อยเลย นะคะแล้วก็มาขยับกล้องนะคะ อย่าตกเด้อ ขอบคุณห้าสิบหกล้านดวงใจนะ เดี๋ยวเราไม่ขยับกล้องมาหาหม้อนะคะ หม้ออยู่นี่นะคะ กำลังน้ำกำลังเดือด ตรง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  ตรงศาลศาลนั่นน่ะเห็นไหมที่โล่งๆอ่ะ ศาลหลักเมืองเห็นไหมที่โล่งๆแล้วที่มองไปที่สู่ไลฟ์สดอ่ะ รากผักชีลง หน้าหน้าที่ว่าการอำเภอเลยศาลหลักเมือง <laughs> จะบอกก็บอกไม่ถึงนะ ไม่รู้จะไม่รู้จะว่าเอาตรงไว้ตรงไหนแล้วเนาะ <laughs> กว้าง ถนนในอำเภอก็กว้างก็ไปถนนสายหน้าโรงพักอีก ถนนสายหน้าโรงพักก็ไป ซอย บ้านพักในอำเภออีกโอ้ยกว้าง กระเทียมลงไปนะคะกระเทียมไป แกะกระเทียมอยู่ ติดถนนเส้นเดียวค่ะ เส้นนั้นไม่ เส้นเส้น ทางลงไป เส้นเส้นหน้าโรงพักเออ เส้นหน้าโรงพัก เพราะว่าส่วนมากจัดอยู่หน้าอำเภอ วงดนตรีก็อยู่หน้าอำเภอวงดนตรีหันหลังให้ศาลศาลหลักเมือง วันที่ยี่สิบเจ็ดใหม่พัชรี ถ้า ไม่ขัดข้องอะไรก็จะไป ห้องน้ำก็ใช้เอ ใช้ในในอำเภอเลยนะคะบอส ในตึกของของของอำเภอเลย ตึกตึก ใส่รถเองไปนะคะ เขาเก็บคนละสามบาทเออสามบาทหรือห้าบาทจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เข้าสักทีหรอก วันนี้คณะอะไรนะมา เป็นวงสตริง จำชื่อไม่ได้ไม่ค่อยรู้สตริง